โอ้ยงามงามพี่น้องงาม
เอออันต่อได้แต่ย่ำบุญย่ำทานได้
กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีสุขุทุกคนสุหม่องสุบ่อนเนาะพบพ้อกันเช่นเก่าเช่นเคยกับ
อันเงินดีจะไปต่อผ้าเข่าในเรื่องแก่
บ่ต่อบุญขนาด
ช่องน้องเดือน
ต่อบุญได้เนาะ
เพิ่นกำลังยอพาข้าวถวายเพลพี่
โดยต่อบุญต่อบุญ
เออ
น้องเจ๊เกาเหลา
ป้าโตเป็นยังไงนะเป็นแถวต่างชาติเลยว่าเป็นทหารอ่าเออครับเลยโอ้ขั้วคำขั้วคูณขั้วคำขั้วคูณขั้วหังขั้วมีขั้วตังมาปลาอาหารอุดมสมบูรณ์
เอา ทางหน้าก็คนขายของพี่น้อง
บ่อึดบ่อยากขอขอบอกขอบใจนำ
เออ
หลายอยู่
ออกตนญาติโยมเด้อเจ้าภาพเจ้าศรัทธาอ่า
คนก็หลายหลายพี่น้องเอ้ย
มือกล่องขอขอทางในเด้อ
จะไปว่าได้บุญผู้แดก
ต่อคิวกันยอพาข้าวพี่น้องเอ้ย
เออเพิ่นเด้อเยาวชนเฮาไปจำพระเขาเพิ่นได้
ผู้เฒ่าผู้แก่หลาย
จังหน่อยย่อพระเขาเห็นหน้าบูดได้ลูกเกิดมาพนาเก่งนะ
หือผ้าขาวยาวหลายพี่น้องเอ้ยยอหาก็แล้วผ้าขาวร้อยผ้าว่าซั่นโอ้ย แขกในงานก็หลายทางนั้นก็กองยาวพี่น้องไปลูกปะลุกลุกถือเอาถือเอาถุงมือนะอันนี้เป็นน้ำอบน้ำหอมเพิ่นเตรียมไว้รดสรงพระเนาะ
อ่าเดี๋ยวนี้ก็สิบโมงครึ่งเด้อ
อันนี้เป็นที่เฉพาะเพิ่นเตรียมไว้ หลังจากพระฉันข้าวเพลแล้วเนาะพี่น้อง เพิ่นก็สิให้พระมานั่ง
ขอความสุขความเจริญสุขกายสบายใจ
แล้วก็ให้แม่ แม่ออกญาติโยมพี่น้องเอ๋ยได้สมมา หรือว่ารดสรงเนาะเออน้ำอบน้ำหอม
ถวายเพลในมื้อนี้เนาะ
ไปลูกไป
แต่หลายๆคนหลายๆทานศรัทธาญาติโยมที่หลั่งไหลกันมา
ทางหน้าก็เพิ่นมัดธูปเทียนเนาะไว้เอาไปบูชาพระในถ้ำ
โน้นแต่ละบ้านแต่ละ
บรรยากาศดีดี
มาศรัทธาศรัทธาว่าเป็นพระ
ทางหน้าเพิ่นก็เล่นกลองยาวกัน
เจริญ มีความสุขความเจริญสุขใจสบายใจทุกคนเด้อ แล้วก็ ที่มาลำหลังเด้อจะมาลำหลัง เฮา กำลังออกมาจากบ้านก็มี ได้ยินข่าวว่าทั้งหลักสามสิบห้าเนาะ แล้วก็คนโทรมาบอกอยู่ว่าเป็นสิมา
อันนี้ก็จักความหมายจั่งใดพี่น้องเอ้ยแม่น้องเดือนก็บ่รู้
เอาก็รอผ่าไปฮอด
เห็นผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นมาแล้วเพิ่นสิปลดเกิบแล้วเพิ่นสิกราบ
สิบเอ็ดโมงถือว่าถวายได้เด้อ สิบเอ็ดโมงถวาย
แล้วก็เก็บหินขึ้นมากองกัน
ผู้มาที่หลังกับที่หลัง
น่าสิขอพรอิหยังจักอย่างนี่แหละพี่น้อง
บ่ว่ากันเนาะ เพราะว่าอิงใส่เวลาอิงใส่เวลา
หินเล็กหินน้อยเนาะขี่กัน
ที่จะว่าว่าผู้ใดสิมาเพล
หรือว่าสร้างพระบ่แม่น้องเดือนก็บ่เข้าใจพี่น้องเอ้ยผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเฮ็ดกันเนาะ
ในมื้อนี้บ่ให้กลายสิบเอ็ดโมง ก็บอกกันไปมันนะ
มาแล้วเพิ่นสิเห็นเพิ่นนั่งลงแล้วเพิ่นสิเก็บขี้ขี้กันขึ้น
ถ้ากันยับเขามาอีกเด้อจะมันแดดเนาะเป็นอะไรกับผมตลอดเลยนะ
นี่พี่น้องเอ้ย เป็นกองเป็นกองอยู่
ขอโทษเนาะ
เป็นจุดเป็นจุดเพิ่นสิกองกันขึ้นแม่น้องเดือนก็บ่เข้าใจ ไผรู้ก็คอมเมนต์บอกแม่น้องเดือนแหน่เด้อว่าความหมายจั่งใดเนาะ
เลยขอ สาธุอนุโมทนามาพ่ออำเภอ ที่เป็นได้มาโมทานมาบริจาคพ่ออำเภอเจ้าที่การวัดบรรณาอุดมใจ
อันนี้เป็นทางเข้าถ้ำ สิมีพระพุทธรูปสององค์
อยู่ในคณะ
สององค์ใหญ่เนาะ
คณะไปบ้านหมองกลางอบตเมืองเมืองไซโพทอง
เด็กๆกำลังกราบไหว้บูชา
คณะรับผิดชอบเขตรับผิดชอบเขต เรื่องหิน แล้วก็ หน้าที่ตำแหน่งเพิ่นก็ พอสมควรในเขตเฮาเนาะในเมืองไชยภูทอง ก็ขอ อนุโมทนาเพิ่นที่เพิ่นได้
มาลูก
บริจาคปัจจัยซอย ซอยใช้จ่ายค่าอุปกรณ์ไฟฟ้า
คนก็เข้ามากราบมาไหว้บูชาหดสรงหลายพี่น้องเอ้ย
ที่ว่าเฮาได้เข้าไปแล้ว คือว่ายังบ่ทันได้แล้วเนาะก็จำนวน หนึ่งแสนหกสิบสองพันบาทเลย เพิ่นได้บริจาคมานี่คือว่าหนึ่งแสนกีบเนาะแต่มีความสุขความเจริญสุขกายสบายใจใส่ห่มผ้ากสาวพัส
ระเบิด ระเบิดทุกจุดได้ฝั่ง พอเลย มียินเยอะ
ก็ให้
มียินเยอะ
คนได้
อยู่ไหน
ดำรงชีวิตในใต้ห่มผ้ากสาวพัสตลอดไป
ยินเยอะ
การบำเพ็ญภาวนาก็ขอให้
พอเลยนี่ชู นี่คือทำเสือไอ้ชู
ก้าวไปเรื่อยๆเนาะ
พอเลยทำเสือทำเสือ
อยู่ใน ดวงตาเห็นธรรม
ทำเสืออยู่
เป็นเอกาบุคคลอยู่ในพระพุทธศาสนาและก็เป็นพระอรหันตาในอนาคตการ
ตามเปลี่ยนไว้
ที่ บุญบวชบ่มีบุญ
สิมี ทาแป้งขอเลขพี่น้องเอ้ย ไปเห็นเลขหยังพี่น้อง ไปเห็นเลขหยังก็ไปซื้อเอาเด้อพี่น้องเด้อ เสี่ยงดวง เข้ามาทางใน ทางนี้ก็มีพี่น้องเอ้ยพระพุทธรูป แต่ก่อนสิมีพระแก้วพระทองคำพี่น้องเอ้ย
สาธุอนุโมทนาให้ อาจารย์
แต่ว่าเสียหายไปเบิดเลยเนาะ
ห้องเจ้าคณะเขตเป็นเงิน
เหลือแต่ พระพุทธรูป
บริจาคปัจจัยจำนวน
ที่เป็นพระแบบบ่แม่นพระแก้วพระทองคำหั้นนะพี่น้อง
หนึ่งแสนกีบ ซอย ซอย กำลังค่าอุปกรณ์ไฟฟ้าเนาะขอให้ความสุขความเจริญสุขกายสบายใจได้ใส่วงผ่านภาษาวาในบวรพุทธศาสนามีความสุขความเจริญสุขกายสบายใจหายเจ็บหายไข้หายพยาธิโรคาเป็นตรงไหนในท้อนออกเป็นตรงนอก
เอียลูกอะ มาลูก
พี่น้องมาสม
ดำรง ดำรงชีวิตในบวรพุทธศาสนา
คนมากราบไหว้ก็ หลายพี่น้องเอ้ย
ความเจริญด้วยความเมตตากรุณา
พระอยู่ในถ้ำพี่น้องเอ้ย น่าจะเป็นช่อง YouTube มั้ง อันนี้สิเป็นแบบว่า
เพิ่นก็
เพิ่นทาแป้งขอเลขพี่น้อง
บริจาคปัจจัย จำนวนหนึ่งแสนกีบ
ไปเห็นตัวดีตัวเด็ดก็บอกแม่น้องเดือนแหน่เด้อ
ขอความสุขความเจริญ ในบวรพุทธศาสนาใส่วงการศาสนา
คอมเมนต์บอกแหน่
ขอความรุ่งเรืองเจริญก้าวหน้าในการบำเพ็ญภาวนามีความสุขกายสุขใจขอให้บวรศาสนา
หาตัวดีตัวเด็ด เอา เด็กน้อยก็รู้จักขอเลขว่าซั่น ไปลูกออกไป
อันไปเอาอยู่ของพ่อปันพ่อให้เด้อ
อากาศดีดีพี่น้องเอ้ยเย็นสบาย <laughs> เปื้อนบ่ อันนี้สิเป็นน้อง น้องครัวพี่น้องเอ้ยน้องอยู่ในครัวครัวอยู่ในหนอง อันนั้นเป็นเรือนครัวเนาะอันนี้เป็นหนองเพิ่น ปล่อยปลาพี่น้องเอ้ยปลาตัวใหญ่ใหญ่ มีแต่ปลาตัวใหญ่ๆ อันนี้เป็นทางย่างเข้าไป
ไป ศรีสวัสดิ์เนาะ ที่เรียกว่า ไอ้น้อง
เฮียพอกำลังสันข้าวเพลพี่น้องเอ้ย
พอติ้นบอก เข้ามาเด้อ
อาเชิญพ่อเฒ่าศูนย์เข้าพ่อเฒ่า
มาเลาะบางทางนี่
ดาน
เพิ่นขายของพี่น้องเอ้ยทางนี้
อันผ้าเข่า
มีขายน้ำอ้อยน่าจะเป็นร้านบ่าวมีพี่น้อง
ผ้าเข่าเฮานี่ยังมาอยู่เนาะ มาหอดจำหลัง จักแม่นไผต่อแม่นไผ
มีถั่วดินต้ม มีหมากบัวหมากไฟหมากแงว ป๊าดคนหุ่มหมากบัวพี่น้องเอ้ย
เด้อ
การหุ่มก็ซื้อหมากบัว
อันนั้นไม้
หมากบัวหมากไฟพี่น้อง
พอได้กินยอดของเขา
ป๊าดขายดิบขายดี มัดซาวบาทซาวบาทพี่น้องเอ้ย
ท่านผู้สวรรค์ที่นับกลุ่ม
อันนี้เป็นสวนครัวเนาะพี่น้องเพราะว่า
มาจาก
มีแม่ชี
ห้องการอบต
อยู่ประจำพี่น้องเอ้ยนั่นนี่
มาจากห้องการห้องว่าการ
เพิ่นมาปฏิบัติธรรม
เมืองไชยบัวทอง
มีแม่ชีแม่นางขาวอยู่
ใจตั้งมาที่นับกลุ่ม
ก็เลยมีสวนครัวพี่น้องเอ้ย
ใส่ล่า
โอ้ม่วนอะลีกองยาวนี่ เป็นตายาวอะลีเนาะพี่น้อง
อาไปรับพรเด้อต้องตั้งใจ
พอน้องเดือนขึ้นมานั่งงอยอยู่นี่ <laughs> ไปจังใด อย่ากลับเลย
กลับแล้วบัดนี้
นั่งเงาอยู่ไอ้ฮะ
ซี่สิลูกชิ้นอีกเลย
อยากกินอีกแล้วลูกอะ
ป้าซื้อแล้วก็เมื่อสาป้ามาให้น้องน้ำป้า
บังดูสนองพนเลือดออก
เป็นหยัง เป็นหยังเลือดแดงจะคือ
เช็ดเช็ด
เอาจากพัน
น้องเดือนก็ให้อยากกินนมอยู่ใส่เอานมยังลูก
เอาตัวไหน
เอายัง
เอาขนมเรือลูกชิ้น เอา มันมีขนม
เธออยากได้ยัง นมยังลูก ไม่ใช่น้ำบ่
เอาน้ำบ่
ไปเอาน้ำโคกว่าซั่น
น้ำนะ จอกมาเป็นจอก
จอกเท่าไร